สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดีอยากขายนะครับ วันนี้รถดีอยากขายของเรานะครับ มีรถหล่อๆนะ สภาพกริปน้องๆป้ายแดงนะครับ ตัวนี้เป็นตัว Toyota นะครับ Camry ตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดนะครับ ตัว สองจุดห้า G เบนซินนะครับ ตัวนี้เป็นปี สองพันสิบเก้า นะ รถปีเดียวนะครับ ราคาคันนี้อยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ราคาตรงนี้ลงจากป้ายแดงมาแล้วนะ รวมๆ สองแสน กว่าบาทนะครับผม ก็ถือว่าเป็นรถสภาพใหม่นะ แล้วก็ราคาก็ค่อนข้างที่จะลงมาค่อนข้างเยอะนะ รถคันนี้นะครับ ข้อดีนะ ข้อแรกเลยนะครับผม ก็คือในเรื่องของประกันศูนย์นะครับ รถคันนี้เหลือประกันศูนย์ TOYOTA ประเทศไทยนะ เหลือถึงปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ปีนี้ปี สองพันยี่สิบ ยังเหลือถึงปี ยี่สิบสี่ นะ เดือน สาม นะครับ อันที่สองคือรถคันนี้ใช้น้อยนะ วิ่งมาแค่ สองหมื่นห้าพัน กิโลนะครับผม และที่สำคัญคือเข้าศูนย์มาโดยตลอดนะครับผม อันที่สามนะครับ รถคันนี้คือสภาพหน้าเดิมหลังเดิมสวยเดิมๆทั้งคันนะครับ คือ ถือได้ว่ารถคันนี้ถ้าใครได้ไปเนี่ยก็ถือว่าเป็นสภาพน้องๆป้ายแดงนะครับ ตัวโครงสร้างนะครับ ช่วงล่าง เครื่องยนต์ เกียร์ยังใช้งานได้ตามปกตินะ อันนี้เป็นภาพรวมของเจ้าตัว Camry สองจุดห้า G สองพันสิบเก้า นะครับ อ่า สวยทั้งคันนะครับ รถคันนี้วิ่งมาเพียง สองหมื่นห้าพัน กิโลนะครับ อ่ะ ลองมามุมนี้บ้างครับน้องอู อ่ะ เดี๋ยวเราให้ดูอีกมุมหนึ่งนะครับ สีขาวนะครับ สีขาวสวยเลยนะ อ่า รถคันนี้ก็ แม็กนะครับ อัลลอยนะ ขอบ สิบแปด นะครับ ก็ถือว่าเป็นรถใหม่น่าใช้นะครับ สภาพทุกอย่างเดิม โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปดูสภาพภายในห้องเครื่องครับ ว่าห้องเครื่องของเจ้ารถคันนี้สภาพเป็นไงบ้าง โอเค เดี๋ยวไปดูกันเลยครับผม ครับ เราเข้ามาดูภายในห้องเครื่องของเจ้าตัว Camry นะครับ ปี สองพันสิบเก้า ตัวท็อปนะ สองจุดห้า G เบนซินนะครับ ตัวนี้วิ่งมาไมล์แท้นะ วิ่งมาเพียงแค่ สองหมื่นห้าพัน กิโลนะครับ ก็สำหรับห้องเครื่องนะครับ ยังสะอาดสะอ้านนะครับ ยังน้ำมงน้ำมันไม่มีเยิ้มนะครับ ให้ข้อมูลนิดนึง ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ให้กำลังแรงม้าสูงสุดที่ สองร้อยเก้า แรงม้านะครับ แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ที่ ห้าพัน รอบต่อนาทีนะ เกียร์ก็เป็นเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดนะ ตัวนี้รองรับ น้ำมันนะครับ เริ่มต้นที่ อี แปดห้า นะครับผม อ่ะ เรามาดูกันสภาพเครื่องนิดนึงนะครับ อ่ะ หัวนงหัวน็อตนะครับ ยังเดิมๆอยู่นะครับ รอย marking ยังอยู่ครบนะ สภาพเดิมนะครับ ไม่มีชนหนักนะครับ เครื่องยนต์เดิม สวยๆนะครับ ตัวนี้ มาเดี๋ยวเรามาดูสภาพโครงสร้างของภายในห้องเครื่องกันครับอ่ะเริ่มต้นกันที่ ฝากระโปรงครับฝากระโปรงเราก็จะเห็นนะครับว่าน็อตยังเป็นน็อตเดิมอยู่นะน้องอู่ซูมเบาๆนะเห็นไหม สีเต็มนะครับไม่มีหลุดลอกนะมาที่หัวโช้คครับ หัวโช้ครอยมามาร์กง marking อยู่ครบนะอ่าน้องอู่เห็นไหม เดินคานครับเป็นไง น็อตขาไฟนะครับน็อตขาไฟเดิม อ่าค่อยๆครับ นะครับน็อตขาไฟเดิมสติกเกอร์อยู่ครบครับอ่ะน็อตขาไฟนิดนึงน้องอู่ซูมนิดนึง น็อตขาไฟเดิมนะครับไม่เคยแกะนะ รถคันนี้เดิมๆนะครับหน้าเดิมหลังเดิมนะครับอ่ะไปดู หัวน็อตฝั่งซ้ายนิดนึงหัวน็อตฝั่งซ้ายหัวน็อตเดิมนะครับ เห็นไหมครับสีเดินเต็มนะไม่มีหลุดลอกนะครับซอกในเดิมด้วย โอเคมาดูหัวโช้คกันนิดนึงครับ หัวโช้คเดิมนะครับเห็นไหมรอย marking อยู่ครบนะครับ รถเดินเรียบนะครับไม่สะดุดนะตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซิน สองจุดห้า นะครับ ตัว Camry ตัวนี้มันจะมีตัว สองจุดศูนย์ ด้วยนะครับแต่ว่าคันนี้เป็นตัวท็อปเป็น สองจุดห้า จี นะครับ ก็หน้าเดิมหลังเดิมนะครับข้างเดิมภายในสวยทุกอย่างสวยเหมือนเดิมนะครับอ่ะมาดูบนฝากระโปรงนิดนึง บนฝากระโปรงก็เป็นบนฝากระโปรงเดิมนะครับเห็นไหมครับรอยสติกเกอร์ สติกเกอร์จากโรงงานเดิมนะครับรอยเม็ดอาร์คเดิมนะครับ รูกลมเรียบแบนเดิมนะครับแล้วก็มีแผ่นกันความร้อนนะ จากโรงงานบอกได้เลยว่าคันนี้เป็นสภาพน้องๆป้ายแดงนะครับ วิ่งน้อยด้วยประกันศูนย์ยังเหลือถึงปี สองพันยี่สิบสี่ เดือนมีนานะครับ สวยครับโอเค ห้องเครื่องสวยขนาดนี้เดี๋ยวเราไปดูภายในรถคันนี้กันว่าภายในอุปกรณ์ทุกอย่างใช้งานได้เป็นยังไงบ้างอ่ะเดี๋ยวไปดูภายในกันครับเชิญครับ ครับผมเรามาดูภายในของเจ้าตัว Toyota Camry สองจุดห้า G อี เอ ที คันนี้กันนะครับก็ภายในหรูหรานะครับหน้าปัดมาตรวัดเรือนไมล์นี่ค่อนข้างดูไฮโซนะมีมาตรวัดเรือนไมล์วงกลมอยู่สองอันนะครับตรงกลางก็จะเป็นจอนะโอเคจอตรงนี้ก็แสดงในเรื่องของกิโลเมตรนะครับรถคันนี้การันตีไมล์แท้นะครับ วิ่งมา สองหมื่นห้าพันสามร้อยสิบสาม โลนะส่วน สามสิบเอ็ด องศานี่คือเป็นสภาพอากาศภายนอกรถนะครับผมอันนี้ก็ถือว่ารถคันนี้วิ่งน้อยนะครับโครงสร้างเดิมๆนะครับหน้าหลังข้างเดิมนะไม่มีชนหนักมานะครับผม โอเคเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของคอนโซลกันคอนโซลนี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับอ่ะมาดูเจ้าคอนโซลกันเจ้าคอนโซลน้องอู่ซูมเป็นภาพพาโนรามาให้ลูกให้ท่านผู้ชมคลิปดูในส่วนของคอนโซลนิดหนึ่งคอนโซลอันนี้นะครับเป็นคอนโซล สี piano black นะ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ สภาพสภาพเดิมใหม่นะครับ ก็เดินด้วยตรงนี้เป็นลายไม้นะครับผม ลายไม้นะ แล้วก็ตรงกลางก็เป็นจอ Navigator ขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็มีในส่วนของ ในเรื่องของการควบคุมในเรื่องของของแอร์ด้วยนะ เป็นแอร์เป็นแอร์แยกอิสระซ้ายและขวานะครับ เป็นแอร์ดิจินะครับ ดิจิตอลนะครับผม ถือว่าออกแบบมาค่อนข้างสวย ส่วนเบาะนะครับ เบาะเบาะของคนนั่งทั้งด้านผู้นั่งขับนะครับ แล้วก็ผู้โดยสารเนี่ยเป็นเบาะลักษณะโอบนะ แล้วก็ค่อนข้างหนานะครับ เบาะ เป็นสีดำนะครับ แล้วก็ตัดไปด้วยมีริมตรงนี้จะเป็นสีออกจะเป็นสีน้ำตาลนะครับ ตัดให้มันดูมีมิติ เบาะนี้นั่งสบายตามสไตล์ Camry นะครับผมตัวนี้ก็ ถือว่านั่งสบายนะครับ ส่วนข้างหลังไม่ต้องพูดถึง Camry ด้านหลังนั่งสบายอยู่แล้วนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ ตรงกลางนิดนึงครับนูกลับมาครับ กลางตรงกลางก็เป็นเกียร์นะ ตรงนี้เป็นเกียร์ออโต้แปด speed นะครับ ช่องตรงกลางนะครับ เป็นช่องวางวางวางแก้วนะ วางแก้วขนาดลึกได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของที่วางแขนตรงนี้ขนาดใหญ่นะครับ อันนี้บอกเลยใครตัวเล็กตัวใหญ่ยิ่งตัวเล็กนี่ยิ่งสบายตัวใหญ่ก็สบายนะครับ วางได้สบายเลย แล้วก็เบรกมือเป็นแบบเบรกมือไฟฟ้านะ แล้วก็มีปุ่ม Eco ปุ่ม Normal ปุ่ม Sport ให้เราเลือกใช้นะครับ อ่ะ อันนี้เป็นด้านใน อันนี้ขอโชว์นิดนึงครับ เป็นด้านในอยู่ข้างล่างในเรื่องของที่เป็นพนักพิงแขนเป็นช่องขนาดใหญ่นะ สามารถที่ไม่ใช่แค่เศษกระดาษนะครับ เราอาจจะวางกล่องวางอะไรเล็กๆน้อยๆ ตรงนี้ได้สบายสะดวกสบายนะครับผม ถือว่าใหญ่มากๆนะครับผม แล้วก็ส่วนตรงกลางก็เป็นลักษณะเป็นลายไม้นะครับ เป็นลายแบบ tiger นะ เบาะสองเบาะเมื่อกี้พูดไปแล้วว่านั่งดีมากโอบกระชับลำตัวนะครับ แล้วเป็นเบาะไฟฟ้าคู่นะครับ ทั้งผู้นั่ง ผู้โดยสารแล้วก็ผู้นั่งที่เป็นผู้นั่งคนขับนะครับ ส่วนข้างหลังครับที่ตากล้องเรานั่งอยู่ถือว่าตากล้องเราเป็นคนตัวใหญ่นะครับ สูงประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบห้า เป็นไงบ้างครับ นั่งสบายไหมเอ่ย
นั่งสบายครับแต่ว่าถ้าอยู่ตรงกลางอาจจะติดหัวนิดนึงครับ
สบายนะ อ่า แต่ว่าภาพรวมแล้วถ้าปรับที่นั่งได้ค่อนข้างที่จะสบายเนาะ ในส่วนของรถคันนี้รถคันนี้เป็นกระจกไฟฟ้านะครับ แล้วก็กระจก ปรับมองข้างไฟฟ้า อันนี้ก็จะเป็นกระจกแบบ ไฟฟ้านะครับ ปรับไฟฟ้าเห็นไหมฮะ อ่า เห็นไหม กระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะครับ อ่า โอเค ส่วนของพวงมาลัยครับ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยนะครับ หุ้มด้วยหนังนะครับผม อือหือ ผมเป็นคนหนึ่งนะที่ขับรถแล้วชอบพวงมาลัยที่ค่อนข้างเรียบเนียนและสะอาดนะครับ คันนี้บอกเลยว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้เพราะว่าเป็นรถมือสองแล้วนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่า ถือว่าเป็น เป็นพวงมาลัยที่ค่อนข้างที่จะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ความเรียบร้อยนะครับ ด้านซ้ายนะครับก็เป็นในเรื่องของการใช้งานวิทยุเนาะ แล้วก็เป็นบลูทูธ ด้านขวาก็จะเป็นในส่วนของ Cruise Control นะครับ ก็เป็น Multi Function นะครับ ถือว่ารถคันนี้ฟังก์ชันจัดเต็มเพราะเป็นตัวท็อปสุดของตัว Camry นะครับ คันนี้ราคา หนึ่งล้านสามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ลดมาจากราคาป้ายแดงร่วมๆแล้วนะครับ ประมาณ สองแสน กว่าบาทนะครับ คันนี้เป็นมี Airbag นะ มี เอ บี เอส ให้จุดเด่นอีกจุดหนึ่งของเจ้าตัวท็อปก็คือในส่วนของ Sunroof นะ Sunroof ตัวนี้เป็นตัว Sunroof นะครับ มีทุกอ่ามีมีเครื่องเล่น แล้วก็อ่ะลองดูนะฮะ ผมลองกดปุ่ม เห็นไหมครับ ถ้าเราขับไปต่างจังหวัดอากาศดีๆเนี่ย เราอาจจะเปิดใช้งานในส่วนของตัวซันรูฟได้เพื่อรับอากาศจากภายนอก ก็เป็นจุดเด่นอีกจุดหนึ่งนะครับ สภาพเดิมทุกอย่างเดิมนะครับ ใครสนใจรถคันนี้ติดต่อได้ที่รถดีอยากขายนะครับ ศูนย์ หก สอง แปด สอง สี่ สอง ห้า ห้า หนึ่ง นะครับ ใครที่ชอบชมรถมือสองสภาพดีนะครับ กดได้เลย Subscribe กดกระดิ่ง เราจะมีรถดีๆ สภาพสวยๆเนี่ยมาให้คนที่มองหาซื้อนะครับ หรือเลือกชมเนี้ยได้อยู่เรื่อยๆนะครับ กด Subscribe กดกระดิ่งได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นสภาพภายในคร่าวๆนะครับของเจ้าตัว Camry สองจุดห้า เอ ที นะครับ เบนซินนะ ตัวนี้เป็นตัวน้ำมันนะครับ เบนซินเริ่มต้นได้ตั้งแต่ อี แปดห้า นะครับผมค่อนข้างสวยนะครับ สวยเลยทีเดียว ลงเรือนมงเรือนไม้นะครับ หน้าจอตรงกลางนะครับ ช่ององค์ช่องแอร์นี่เป็นไงน้องอู่ ช่องแอร์ก็จะเป็นลักษณะแนวยาวเรียวนะครับ ดูสปอร์ตนะครับ แล้วก็ใต้เท้าของผู้นั่งโดยสารแล้วก็ผู้นั่งคนขับเนี่ยจะมีไฟเรืองแสงลักษณะเหมือน ambient light นะครับผม ก็ถือว่าสวยสะอาดน้องๆป้ายแดงนะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปดูสภาพภายนอกของเจ้าตัว Camry ตัวนี้กันสีขาวคันนี้กันนะครับ ว่าสภาพภายนอกนี้เป็นยังไงบ้างสมบูรณ์ขนาดไหน อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับโอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูสภาพภายนอกของเจ้าตัว Camry นะครับ สองจุดห้า จี ตัวนี้ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย นะครับ สองพันห้าร้อย ซี ซี นะครับ ตัวเบนซินนะครับ อันนี้คือสภาพภายนอกด้านหน้านะ สภาพภายนอกด้านหน้านะครับ ไฟหน้านะครับ เป็นโปรเจคเตอร์เลนส์นะครับ พร้อมไฟเลี้ยวนะครับ ในส่วนของกระจังหน้าเป็นกระจังหน้า เป็นขอบแนวยาวนะครับ คล้ายๆปีกนกเนาะน้องอู๋เนาะ สีดำนะครับ ตรงกลางประกอบไปด้วยโลโก้ TOYOTA นะครับ ด้านล่างลงมาครับ เป็นกระจังขนาดใหญ่สีเทาเงานะ สวยเลยนะครับ แล้วก็มีไฟตัดหมอกด้านล่างนะครับ ในส่วนของอ่ากันชนหน้านะครับ กันชนหน้าประกอบไปด้วยตัวเซ็นเซอร์นะ เซ็นเซอร์หน้าจะมีอยู่สองจุดนะครับ ขวากับซ้ายนะ แต่ส่วนด้านหลังเนี่ยจะมีมากกว่านี้ เดี๋ยวจะให้ดูอีกทีนึงนะครับ อ่ะ เลื่อนลงมา มาดูกันที่ล้อครับ ตัวนี้เป็นล้อเดิมจากโรงงานนะครับ ล้ออัลลอยเดิมจากโรงงาน แม็กอยู่ที่ขอบ สิบแปด ยางเป็นยางปี สิบเก้า นะครับ ซื้อไปไม่ต้องเปลี่ยนขอบยงขอบยางยังใช้งานได้อยู่นะครับ เป็นยาง Bridgestone Turanza นะ อ่ะ ไล่ลงมาครับ เราการันตีไมล์เลยนะที่ สองหมื่นห้าพันสามร้อยสิบแปด โลนะครับ อันนี้ไมล์แท้นะครับ ประวัติศูนย์มีครบนะ คันนี้ใครประวัติดีฟรีดาวนะครับ จัดได้เต็มนะครับ สวยเดิมครับ สีไม่มีเพี้ยนครับ อ่ะ ไล่ลงมาครับน้องอู อ่า กระจกไฟฟ้านะครับ มองข้างปรับไฟฟ้าแล้วก็มีไฟเลี้ยวด้วยนะครับ อ่า ที่จับครับ ที่จับ ที่จับ ประตูนะครับ เป็นทั้งสี่ประตูนะ สี่บานก็จะเป็น โครเมียมนะครับ เป็นลักษณะ keyless ก็คือเราไม่จำเป็นต้องมีกุญแจเนาะ กุญแจอยู่ในกระเป๋า แล้วก็แค่คล้อง มือเข้าไปมันก็ปลดล็อกเองนะครับ อ่า ดูสีประกอบนะครับ รถคันนี้ติดฟิล์มมาพร้อมนะครับ กระจกทุกบานเป็นกระจกเดิมจากโรงงานนะครับ ไม่เคยเปลี่ยนกระจก ไม่เคยแตกนะครับ ไม่เคย และกระจกไม่มีร้าวด้วย อ่ะ เรามาดูด้านหลังกันครับ อ่า ด้านหลังก็จะเป็น All New นะครับ ตัวนี้เป็น All New ตัวใหม่นะครับ ก็ด้านหลังก็ประกอบไปด้วยในส่วนของกันชนหลังนะครับ จะมีเซ็นเซอร์ถอยทั้งหมด สี่ จุด อ่ะ น้องอูซูมนิดนึง เซ็นเซอร์ถอยเรามีทั้งหมด สี่ จุด ด้านหน้า สอง นะครับ ด้านหลัง สี่ จุด แล้วก็มีกล้องมองถอยหลังด้วยนะครับ แล้วก็มีโลโก้เป็นโครเมียมเนาะ เป็นโลโก้ TOYOTA แล้วก็ โลโก้ Camry นะครับ อ่า เลื่อนลงมาลิ้น ลิ้นล่างกันชนก็จะเป็นลักษณะไฟเบอร์สีดำตัดกับสีขาวจะดูค่อนข้างหรูนิดนึงนะครับ ขาวกับดำ แล้วก็ ปลอกของปลายถ้อยเสียนะครับ เสริมด้วยโครเมียมทั้งสองด้านทั้งซ้ายและขวานะ โอเค อ่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาดูภายในของด้านหลังกันนิดนึงครับ ภายในด้านหลังนะครับ ขนาดใหญ่นะ ใครที่เคยใช้ Camry อยู่แล้ว หรือว่าใครที่ยังไม่เคยใช้ก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่าตัวเนี้ย ด้านหลังเนี่ยบรรจุของได้ค่อนข้างมากนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูสภาพ นิดหนึ่ง อุปกรณ์อุปกรณ์อยู่ครบนะ ข้างลงข้างหลังเดิมหมดทุกทุกชิ้นนะครับ อุปกรณ์ทุกชิ้นเดิม อ่ะ น้องอูดู มียางสำรองนะครับ อันนี้เป็นยางแล้วก็แม็ก แม็ก แม็ก แม็กเหมือนข้างนอกนะ เป็นแม็กอัลลอยนะครับ ซอกนงซอกในเดิม ด้านหลังทุกอย่างเดิม เดิมหมด คันนี้ไม่มีชนหนัก จมน้ำพลิกคว่ำนะครับ สามารถซื้อขายและโอนได้ตามกฎหมายนะ อ่ะ ลองเดินมาทางด้านนี้ครับ อ่ะ ด้านซ้าย อ่ะ สีของรถไม่มีเพี้ยนนะครับ ที่กระจกนะครับจะมีโครเมียมตัดขอบนะ ให้มันมีความเป็น รถหรูนะครับ ด้วย segment ของตัวของ Toyota Camry เนี่ยนับได้ว่าถือว่ารถคันนี้เป็นรถในระดับของผู้บริหารใช้นะครับ ใครที่ขับก็จะอาจจะดูมีโครงมีคลาสนะครับ สมรรถนะของรถคันนี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับ แล้วก็เรือนร่างของเจ้ารถคันนี้ มีความบึกบึน แล้วก็มีเส้นสายลายขอบที่ไหวพลิ้วนะครับ ปราดเปรียวดูสปอร์ต ด้านบนก็จะมีในส่วนของ moonroof นะครับ บางคนก็เรียก moonroof บางคนก็เรียกซันรูฟก็แล้วแต่คนจะเรียก นะครับ ก็ถือว่าออปชั่นเต็มนะครับ ทุกอย่างใช้งานดี เอ บี เอส Airbag ถือว่าใช้งานได้ดีทุกอย่างใช้งานได้ปกติครบนะหากใครสนใจติดต่อได้ที่รถดีอยากขาย ศูนย์ หก สอง แปด สอง สี่ สอง ห้า ห้า หนึ่ง นะครับ ศูนย์ หก สอง แปด สอง สี่ สอง ห้า หนึ่ง รถคันนี้ราคาไม่แพงนะครับ ลงจากป้ายแดงร่วม สองแสน นะครับ อยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หากสนใจนะครับ ติดต่อเบอร์ข้างล่างได้เลยนะครับ หรือใครที่ชอบชมรถมือสอง หรือมองหารถมือสองสักคันอยู่ อย่าลืมนะครับผม ติดตามเราโดยการ Subscribe กดกระดิ่ง เรายังจะมีรถใหม่ๆเข้ามาเสิร์ฟนะครับ ในคลิปในช่องของเราตลอดเวลานะครับ อ่ะ ยังไงวันนี้ขอลาไปก่อน เราไปดูกันว่าคลิปหน้าเราจะมีรถอะไรนะครับ แน่นอนยังจะมีรถหรูๆอีกแน่นอน โอเคครับ ยังไงก็ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ